เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ เราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วย วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำ Made in Heaven กันนะฮะทุกคนว่า Made in Heaven เนี่ยมันทำยังไง แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ดูด้วยเนาะว่า Made in Heaven เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษยังไงบ้างนะครับ โอเคฮะสิ่งแรกเลยเนี่ยที่เราควรจะต้องทำเป็นอย่างแรกนะ อย่างแรกเลย ควรที่จะหา White Snake มาให้ได้ก่อนครับ White Snake เนี่ยหาได้จากธนูธรรมดา แล้วก็ธนูเรืองแสงเลยเนาะนี่ครับ ธนูธรรมดาธนูเรืองแสง ธนูธรรมดาเนี่ยจะมีโอกาส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ธนูเรืองแสงนะครับจะมีโอกาสอยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลังจากที่เราได้ White Snake มาแล้ว ก็ให้เราเนี่ยกินไอเด็กน้ำเขียวอันนี้เข้าไปนะฮะ เพื่อทำเป็น C-Moon ซึ่งผมก็ทำคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วเนาะที่วิธีทำ C-Moon นะครับ โอเคครับ พอเราได้ C-Moon มาแล้วใช่ไหม สิ่งที่เราควรจะต้องทำต่อไปนะครับ เพื่อกลายเป็น Made in Heaven เนี่ย ก็คือเราควรที่จะต้องมีนี่ครับ Ultimate Diary เนาะก็เป็น Diary ที่สามารถเรืองแสงได้นะฮะ ถ้าถามว่า Diary เรืองแสงเนี่ยหาได้ยังไงเนาะก็ไปลงดันครับทุกคน ดันโจทาโร่มันจะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาที อ่า ใช่ครับ มันจะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะ โดยการที่เราเนี่ยกด M ขึ้นมาเช็คเวลานะครับ มันจะบอกเวลาของเราอยู่เนาะ ตรงนี้เลยฮะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามาตรงนี้ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงบอสโจวาน่านะ วิ่งข้ามตรงนี้มาเลยครับ ช้าว่ะ เออ นี่ มาตรงนี้ครับ เราก็จะเจอกับประตูนี้ คือ ยี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะเกิดครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ต้องมีเลเวล เก้าสิบ นะครับ ถึงจะเข้าไปตีได้ ตีจนกว่ามันจะ drop สมุดเล่มนี้มานะทุกคน แต่ก็มีวิธีลัดครับ วิธีลัดเนี่ยก็คือว่าขอเพื่อนเอาครับเหมือนเดิม ขอเพื่อนเอาหรือไปหาซื้อเอาก็ได้เนาะ ตามในกลุ่ม Facebook อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่เลย หลังจากที่เราได้สมุดมาแล้ว เรามี C-Moon อยู่ในตัวแล้วใช่ไหม เราก็กดใช้เลยครับ มันจะต้องใช้เลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปนะทุกคน ถึงเราเนี่ยจะทำได้นะฮะ แต่ถ้าสมมุติใครเลเวลไม่พอเนี่ย ก็ให้เพื่อนทำให้ก็ได้เนาะ แล้วก็ค่อย trade stand กลับมานะครับ แต่ผมต้องเตือนไว้เลยว่า ต้องเป็นเพื่อนที่สนิทและไว้ใจจริงๆเท่านั้น ไม่งั้นเนี่ยเราโดนบิด stand แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่า Made in Heaven อะสมุดเล่มเนี้ยบางทีมันก็ไม่ได้หาง่ายไง และยิ่งเป็น Made in Heaven stand ใหม่ๆด้วยนะครับ เรียบร้อยยังไงก็โดนบิด เดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีนึงนะ อย่างแรกเลยคือหา White Snake มาครับ พอเราได้ White Snake แล้วก็กินไอเด็กน้ำเขียวอันนี้ แล้วมันจะกลายเป็น C-Moon ใช่ไหม พอมันกลายเป็น C-Moon เราก็ต้องกินสมุดเรืองแสงอันนี้ เพื่อจะกลายเป็น Made in Heaven นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะกดกินให้ดูเลยนะทุกคน นี่ครับ ปั๊บ yes เรียบร้อยครับ Made in Heaven เหรอ นี่ Made in Heaven โคตรเท่ เท่จัดจัด โคตรเท่เลยว่ะไหนดูบทพูดหน่อยดิ
私の能力は完成したようだ。
โคตรเท่
神が望んだ我が能力を称えるのだ。
เท่จัดจัดอะมีท่า pose ไหม ท่า pose ปกตินะครับ ไม่ได้แบบเป็นท่า pose พิเศษอะไรนะฮะ เท่จริง ไม่รู้อะชอบอะชอบสีมันอะสีมันแบบ เออ มัน มัน มันเท่ดีนะทุกคน ผมชอบมากเลยอะ ไหนเราลองกด M ขึ้นมาเช็คกันหน่อยครับ นี่ตัวนี้เนี่ยเป็นนิสัย demon นะ มันก็จะบวกค่าการโจมตีกับเลือดเนี่ยเยอะนิดนึงนะฮะ ก็เอาเป็นว่า อย่าไปโฟกัสที่สองค่านี้นะทุกคน เพราะสองค่านี้เนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้ แต่ละคนเนี่ยมี Stand ที่นิสัยไม่เหมือนกันนะฮะทุกคนครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถกด E ค้างได้ทั้งหมด ห้า วินาที แต่มันผิดคาดนิดนึงนะ Made in Heaven เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น เอส เอส หรือไม่ก็เลย เอส เอส ขึ้นไปนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่แค่ Tier S เท่านั้นเองนะฮะ อาจจะเป็นความหาง่ายหรือเปล่ามันเลยอยู่แค่ Tier S เนาะ แต่ผมว่าความโหดของมันเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับ เอส เอส หรือเลย เอส เอส ขึ้นไปเลยเนาะ ไหนเราลองเช็ค perk กันนิดนึงนะทุกคน perk ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เป็น perk damage ทั่วไปเนาะ เดี๋ยวผมก็จะกด up เลยแล้วกัน โอเค คราวนี้เนี่ยเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ โอเคฮะทุกคนฮะ เราก็มาดูรีวิว Made in Heaven โตกันเลยดีกว่า <laughs> อันนี้ตั้งชื่อเองนะฮะทุกคนครับ มาอันนี้คือต่อยธรรมดาเนาะ ต่อยธรรมดาเนี่ยจะประมาณนี้ นี่ แล้วก็คลิกขวาครับ หมัดหนัก โอเค ประมาณนี้ นี่เลยครับ ต่อยปั๊บปั๊บ damage ประมาณ หกสิบสอง ติดคีประมาณ แปดสิบเจ็ด เกือบ เก้าสิบ นะฮะ นี่ขนาดแบบ นี่ขนาด demon นะเนี่ย ถ้า godly นี่ต่อยเป็นร้อยแน่นอนครับ เอ้ย ไม่ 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 ไม่น่าถึง ติดคีอะ ติดคีอะน่าจะร้อยครับ <laughs> แต่ว่าต่อยธรรมดาน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ หรือเปล่า คลิกขวาครับ power punch power punch เก้าสิบสี่ ครับ เกือบร้อย regen เนี่ยยังไงก็ร้อยแน่นอน แล้วก็สกิล E ครับ สกิล E เป็นไงเอ่ย ยี่สิบจุดเก้า อันนี้ไอ้เขียวๆนี่ของซีมูนนะทุกคน เฮ้ยร้ายแรงโน้มถ่วง ยี่สิบจุดเก้านะ สกิล E ก็กดได้ห้าวินะครับ แล้วก็สกิล R นะครับ สกิล R นี่ก็ Heavy Punch Heavy Punch นี่เป็นร้อยโอ้โหแรงนะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็น regen นี่น่าจะแบบร้อยกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะ ต่อไปครับ สกิล T สกิล T ของ Made in Heaven เนี่ยก็จะเหมือน ดี โอ เลยครับ เป็นการปามีดนะฮะ นี่ อ่า เป็นมีดเรืองแสงเนาะ damage เนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดสิบแปด นะฮะ ถ้าเป็น regen ก็น่าจะ เอ่อ ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เนาะ ประมาณนั้นเลยครับ เพราะว่า regen เนี่ยมันบวก damage เยอะมากๆ นี่เดี๋ยวดูนะ ปามีดครับ ปึ๊บ เห็นไหม ลบเจ็ดสิบแปด ก็ปามีดเนี่ยก็ถือว่า cooldown เร็วเอาเรื่องเนาะ นี่ครับปาได้อีกแล้ว เจ็ดสิบแปด สามดอกก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเป็น regen ก็อาจจะครึ่งหนึ่งเลยหรือเปล่าเป็น หกร้อย ถ้าบวกเลขผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะทุกคนครับ ต่อไปครับ สกิล F สกิล F ของ Made in Heaven เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ โอเคครับ สกิล F ของ Made in Heaven เนี่ยก็คล้ายๆกับพวก ดี โอ เลย ที่มันเป็น Time Skip อะครับ แต่สกิลของมันชื่อว่าอะไรอะซูเปอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ นี่เดี๋ยวดูนะว่าไกลแค่ไหนครับ ถึงไหม อุ้ย ไกลนะเนี่ยทุกคน ไกลมากครับ วาร์ปได้ไกลมาก สกิล G ครับ สกิล G ก็ป้องกันปกติเนาะ นี่ stand เนี่ยมันเท่มากเลยนะ <laughs> มันสวยดีอะมันขาวขาวเนียนเลยนะฮะ นี่กันแบบนี้เลยเนาะ ท่ากันของมัน โอเค ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิล H สกิล H นี่ เดี๋ยวนะ อ๋อ สกิล H นี่นี่มันไอ้นี่ครับ คือมันจะเป็นการแบบยังไงดีอะผมบอกไม่ถูกอะคือสกิล H เนี่ยมันใช้ยากนะ ถ้าสมมุติว่าระยะไม่ได้ก็คือไม่ถึงนะฮะ หรือถ้าใกล้เกินไปเนี่ยสกิลก็ไม่โดนเนาะ ระยะถ้าจะให้โดนจริงๆเนี่ยต้องยืนประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้แล้วกด H ครับ นี่เห็นไหม damage เนี่ยก็โอ้หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะ ร้อยนิดๆ แต่เหมือนจะมีฮิตแถมด้วยนะฮะ เมื่อกี้นี้ เนี่ยฮะทุกคนครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดใกล้เกินไปมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันจะว่าวเลยนะฮะ หรือว่ามุมกล้องไม่ได้ก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยคือมันมันใช้ยากนิดนึงเนาะ คือมันต้องกะระยะ ระยะมันต้องแบบประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณที่ผมยืนกับไอ้ตรงเหลืองๆเนี่ยครับ ใช่ระยะเนี่ยต้องประมาณนี้เลย ต่อไปครับสกิล J ครับทุกคน สกิล J นี่บอกเลยโคตรแรงอะถ้าได้ regen มาน่าจะ one shot เนาะ นี่ครับ
新しい世界だ。
โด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  โคตรแรงร้อยสี่สิบสี่รัวๆ โอ้โห มันมีชื่อว่าอะไรอะ Heaven อะไรไม่รู้นะฮะ สกิล J เนี่ย สกิล J นี่บอกเลยว่าล็อกเป้าครับ ถ้าใครเลือดน้อยเนี่ยก็คือตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็หนีไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นการจับล็อกเนาะ ต่อไปครับก็เป็นสกิล Z สกิล Z เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ผมบอกเลย เหมือนเกมพังอะ <laughs> ก็คือถ้าเป็นในเมะมันคือการเร่งเวลาหรือเปล่าครับ แต่สกิล Z เนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันสามารถที่จะเร่งเวลาของพวก Star Platinum กับ The World ได้หรือเปล่านะฮะ เวลาเราโดนหยุดเวลาเนี่ย แล้วเราก็กดเร่งเวลานะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันบั๊กหรือมันมันเป็นอยู่แล้วเนาะ ก็คือกด Z อะเราเร่งเวลาจริงครับ แต่เราไม่สามารถที่จะ cancel พวกหยุดเวลาของ Star Platinum กับ ดี โอ ได้เลยเนาะ แล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเดินในเวลาได้ด้วยนะฮะ คือ Made in Heaven เดินในเวลาไม่ได้ แต่ซีมูนเนี่ยเดินได้นะ แต่เดินได้ประมาณสองวิครับ เออ ผมก็งงเหมือนกัน ตอนเป็นซีมูนเดินได้ แต่เป็น Made in Heaven เดินไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเร่งเวลาของการหยุดเวลาได้ด้วยนะฮะ ผมก็งงอันเนี้ยงงมากๆ ถ้าใครรู้เนี่ยก็ช่วยบอกหน่อยนะว่าไอ้สกิล Z เนี่ยมันเป็นอยู่แล้ว หรือว่าตอนเนี้ยมันบั๊กอยู่นะฮะ ช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงเนาะ นี่สกิล Z ก็คือแบบนี้เลยครับ ทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนดู ดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์อะ นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ ไม่รู้นะคะว่ามันเร่งไปกี่วัน คือแบบ อื้อหือ บอกเลย มันเร่งแบบรัวมากอะเมื่อกี้ เร่งไปหลายวันน่าดูเลยนะฮะ คือสกิลนี้เนี่ยถามว่ามันทำเอฟเฟกต์อะไรกับศัตรูนะฮะ ใครที่อยู่ในรัศมีของเราเนี่ย คือมันจะเดินช้านะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าสกิลนี้มันเป็นทั้ง map หรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าใครโดนสกิลนี้เข้าไปอ่ะ จะเดินช้ามากๆ เนี่ยจะเดินแบบนี้เลยครับ แต่จะช้ากว่านี้อีก แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับ สกิลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสกิล X สกิล X นี่เป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ๋อ สกิล สกิล X มันเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย ใครที่อยู่ในรัศมีวงของเรานะครับ มันก็จะโดน damage เรื่อยๆเลย นี่เห็นไหม คือมันจะทำ damage เรื่อยๆเลยครับ ผมว่าสกิลมันฟาร์มดีนะ ไอ้สกิล X อะเอาไว้ combo กับ Z ก็ได้อยู่เนาะ อย่างเช่นแบบมอนมันแบบเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเช่นแบบไม่ว่าจะเป็นคนหรือมอนก็แล้วแต่นะฮะ แล้วกดสกิล Z เนี่ยเพื่อทำการเร่งเวลาให้ศัตรูเดินช้าลงใช่ไหม แล้วก็กด X นะครับ แต่กด X มันเดี๋ยวต้องลองนะว่ามันเป็นยังไงนะ เหมือนมันจะเอา stand ตัวเองมาขี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ นี่ครับทุกคนครับ กด Z เร่งเวลาแล้วก็กด X ครับ เนี่ย แล้วก็วิ่งอยู่อย่างเงี้ย วิ่งวนอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะโดนสกิลของเราแบบรัวๆเลยเนาะ ไม่ใช่ใช่ใช่ มันเป็นการขี่ stand ทุกคน เออ มันขี่ stand ตัวเองนะครับ เพราะว่า stand มันเป็นม้าใช่ไหม นี่ไงม้า ม้าของเรา ไอ้ที่เขียวๆทุกคนเห็นทั้งคลิปเนี่ย ไม่ใช่ของตัวนี้นะครับ มันเป็นของซีมูนเนาะ เดี๋ยวดูสกิล X ใหม่นะทุกคน ผมบอกเลยว่าแบบถ้าใครเลือดน้อยๆ แล้วยิ่งเจอผู้เล่นใหม่ๆเยอะๆเนี่ย วิ่งวนเนี่ยตายหมดครับ แล้วยิ่งเป็น regen ด้วยไม่ต้องสืบ โอ้โห โคตรแรง ดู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  เนี่ย ดู damage ดิทุกคน damage ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามสิบเอ็ดรัวๆปะ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ สามสิบเอ็ดรัวๆ ไอ้สกิล X เนี่ยนะฮะทุกคน คือเอาจริงๆแล้วอ่ะ ขนาดแบบว่าเนี่ยเห็นซีมูนไหม ซีมูนที่มันกระโดดขึ้นไปบนฟ้าครับ ผมอยู่ข้างล่างเนี่ย ซีมูนอยู่ข้างบนยังโดนเลยนะ คือในรัศมีวงสกิล X เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นบนฟ้าใต้ดินหรือตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยโดนสกิลนี้หมดเลยนะทุกคน อ เนี่ย เมื่อกี้น้องเขาก็โดดขึ้นไปนะครับ แต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะ ก็เลยแบบไม่เห็นนะฮะ โอเคครับทุกคนครับในการรีวิว Made in Heaven เนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันมีความสามารถอะไรที่ซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าใครรู้หรือผมไม่ได้รีวิวเนี่ย ก็ช่วยสามารถที่จะคอมเมนต์แชร์ความรู้กันได้เนาะทุกคน ผมจะได้รู้ด้วยนะครับว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากนี้หรือเปล่านะ หรือถ้ามีข้อมูลตรงไหนในมังงะหรืออะไรที่อยากจะพิมพ์ลงไปเนี่ยก็สามารถที่จะแชร์กันได้นะ โอเคครับทุกคนก็คือว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปละครับบ๊ายบาย
新しい世界だ。遅れたようだな。
นี่
It's Construct Productions. Hey.